กันนะครับเพื่อเป็นการนำเสนอซึ่งวันนี้ก็จะมีท่านผู้พิพากษา เกิดนะครับ แล้วก็มีท่านทนาย บุญยอดแล้วก็ทนาย แนะนำตัวเลยครับ คมกิจครับทนายคมกิจนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้พิพากษาพูดอะไรสักนิดหนึ่งกับกิจกรรมโครงการนี้ครับ
ก็ขอบคุณดร.ณัฐนะครับที่ชวนมาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานหมอเสงนะที่เป็นเสื้อแล้วก็มีกิจกรรมดีๆร่วมกันอย่างนี้แล้ววัตถุประสงค์ของโครงการนี้ดีมากครับน่าสนับสนุนก็อยากให้ทาง กระทรวงมหาวิทยาลัยดำเนินกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆไปเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อน้องๆใน
มหาวิทยาลัย กับสำนักศิลปวัฒนธรรมครับ
บุคลากรในมหาวิทยาลัยด้วยครับก็ขอบคุณดร.ณัฐ
ครับ ครับครับท่านทนายยอดครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะที่เราได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็เพื่อบริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมถือว่าเป็นคนที่ขาดโอกาสแล้วก็ยังต้องการทุนแบบนี้มากนะก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับ
ทนายคมกิจนะครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่เยี่ยมมากเลยนะครับของมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนาะก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกหลายๆโครงการเลยครับขอบคุณมากครับ
ปิดท้ายด้วยท่านดร แนะนำตัวครับนี่ดังโด่งดังมากในสื่อ YouTube Facebook นะครับจิตวิทยา
ดร.ธนูครับเป็นนักจิตวิทยาครับก็เห็นดร.ณัฐนะครับมีกิจกรรมมากมายครับก็ได้มาร่วมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทำให้พวกเราได้มาสร้างความสมาธิสามัคคีดีร่วมกันแล้วก็ทำให้ทำประโยชน์นะให้กับผู้ เด็กอ่อนในสลัม
โอ้โหก้มเป็นก้มยิงครับก้มเป็น
สวัสดีครับพี่น้องชาวจันทร์เกษมแล้วก็นิสิตนักศึกษาของทั้งสองมหาวิทยาลัยนะครับ คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมแล้วก็มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ายมวยอะไรนะครับอาจารย์นั้นสเตชพันธ์แล้วก็มาจากของคณาจารย์นะครับ
สอเตชะพันธ์
วันนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์สุภสรมาร่วมงานการกุศลนะครับที่ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐ
ส่งแกก็ตอบครับเพื่อนแกก็ปรับ แกเอาทุกอย่างครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจจากทีม
นี่ครับ ครับ
จากพี่แมวหรือว่าท่าน
เหลืออีกสองทีมนะครับเหลืออีกสองการแข่ง
ทนายสมบูรณ์นะครับ
ต่อไป
ท่านเป็นเครือข่ายสมาชิก
จะเป็นการพับกบ
การดูแลกิจกรรมประธานสโมสร
บุญถนอมกับจันทร์เกษมนะครับ
ถนอม FC ของเรานะครับวันนี้พร้อมด้วยทีมงานได้มาร่วมบริจาคสมทบนะครับจำนวน
แล้วก็คู่ แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็น
ทยอยมาเลยครับ
พหลโยธินกับ
1,300 นะครับตอนนี้ครับ
สอเดชพันธ์นะครับ
อยากจะให้พี่แมวได้พูดถึง
วันนี้อาจารย์ข้างจะเราจะกระเป๋า
ครับได้ครับก็
ก็ยินดีด้วยนะครับกับสำนักงาน
คู่เลยนะครับวันนี้
สำนักศิลปวัฒนธรรม
สำนักศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมโดยท่านผู้อำนวยการนะครับ
โอ้ VMC วันนี้
ผมได้ไปเยี่ยมวันก่อนแล้วนะครับ
สองเลยครับ
ผมก็ได้ทำบุญไปส่วนหนึ่งครับผมโชว์เงินเยอะเลยแต่ผมใส่100
ไปไม่ได้ไม่ไป
เดียวนะ วันนี้ผมก็เลยมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่
วันนี้ก็มาครับ
เหลือเวลาอีก
ดีนะครับ ผมให้กำลังใจเพราะเป็นครั้งแรกอาจจะตก
3 วินาทีครับ
บกพร่องบ้าง แล้วเราก็จะร่วมกันต่อไปนะครับ
หมดเวลาครับเสียประตูให้กับทั้งคู่เลยครับทั้งทีมครับ
วันนี้จริงๆผมมาไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะมาครับ
เพราะว่ามาด้วยน้ำใจมาด้วย
มาด้วยน้ำใจ
ต่อไปชิงจันทร์เกษมนะครับ
กัลยาณมิตรและเป็นกิจกรรมการกุศลนะครับแล้วก็ได้ทีมน้องๆจากสมาชิกของบุญถนอม
ครับเกมต่อไปนะครับทุกท่านจะได้ช่วยกันพับกบนะครับ
ได้มาร่วมกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับพี่แม่ครับหยอดตู้เลยครับหยอดตู้เลยนะครับ
จันทร์เกษม
เอาน้องๆเอา
ขอบคุณ
น้องๆมาคนละร้อยช่วย
มีใครมั่ง
จันทร์เกษมกับบุญถนอมนะครับ
กันมาหยอดมาหยอด นะครับ
โอ้
นะครับยก
ถ้า บุญถนอม ชนะนะครับก็จะได้แชมป์ไปเลยนะครับได้แชมป์ไปเลยนะครับ บุญถนอมก็อย่าลืมว่าบุญถนอม
น้ำใจขอบคุณนะครับ ให้เด็ก
วันนี้ครับไม่ต้องห่วงเรื่องค่าสนามนะครับ
ยก อ่านมาถ่ายรูป
ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าสนามครับก็ฝากนะครับ
อ่านมา ส่ง
ไม่ใช่ซองพระป่ากฐินหนาเลยนะครับสูสีเลยนะครับ กองหน้าของทั้งสองทีมนะครับเบอร์66 นะครับไม่ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับท่าน ดร. เกิดนะครับนี่น้องมหาจุฬาแล้วก็ศิษย์เก่า
เบอร์ 66 นะครับ
สายมหาจุฬาเรานะครับยังเหนียวแน่นแล้วก็
เบอร์ 66 นะครับเผลอไม่ได้ครับหกล้มเลยนะครับ
เป็นกัลยาณมิตรกันทั้งนั้นเลยนะครับได้มาสนับสนุนส่งเสริมวันนี้
66 หกล้มนะครับ สามเย้
ไม่
พังเลยครับเย้
1 2 3
เย้เย้
ทุกคนจุบหน่อย
ครับสำหรับวันนี้นะครับในนามของผู้จัดการแข่งขันนะครับก็ ขอขอบคุณทุกคน
ครับสวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม นะครับร่วมกับสมาคีเครือข่ายด้านวัฒนธรรมนะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่จตุจักรซึ่งก็มี
ไม่ใช่ทีมเดชะพันธ์นะครับที่จะเตะออกแบบนี้ถ้าทีมเดชะพันธ์เตะออกนี้ได้ครับประตูกลับให้ครับ
สภาวัฒนธรรมเขตจตุจักรแล้วก็ สน. พหลโยธิน แล้วก็ บริษัทร้านอาหารกงไม้ไทยลาวนะครับแล้วก็ร้านอาหารสลัดไฮโซ
กลับเข้าประตู ทีมหมอเสงไม่ได้ครับต้องยิงตรงๆครับ
บริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัด
ยิงตรงๆไม่ได้จะได้
เพื่อที่จะร่วมทุนกันนะครับเป็นการกิจกรรมการกุศลเพื่อ
เข้าประตู เอาละครับ
หาทุนช่วยเหลือมูลนิธิ
ทนายยอดมาที่น้อย
เด็กอ่อนในสลัมในเขตพื้นที่
มาที่รองโจ
จตุจักร
9 มีนาคม ยังไม่ถึงเดือนแล้วทราบว่าเลี้ยงมา3 ครั้งแล้วนะก็สุดยอดนะแค่นี้ก็ทราบว่า
ณัฐพัฒน์สายเสนา มหา นัท ราชภัฏ จันเกษม อิ่มเอม จิต เป็นคนดีมันสร้าง ทางชีวิต มีญาติ มิตร เกียรติคง พร้อมวง วาน เป็นพอ ศิลปังและวัฒนธรรม เป็นผู้นำสืบสาว ให้ก้าว ผ่าน ศิษย์สมเด็จ สั่งสม อุดมการณ์หนึ่ง ตำนาน จักรวรรดิ มุ่งพัฒนา ขอ ให้รุ่งเรืองสวัสดิ์ จรัส สี ให้ ฤดี อบอุ่นเพลิดคุณ ค่า พระ ไตรรัตน์ ถัดปอง ผ่องโรคา สม มหา ณัฐพัฒน์ สวัสดี
ซึ่งเป็นมนต์สิทธิ์ของวัดเบญจนะครับ ก็เป็น ผู้ที่เราคุ้นเคยรู้จักกันนะครับ จากกลุ่มเพื่อนฟุตบอลเพื่อนกีฬานะครับ แล้วก็ แขกที่มาในงานนะครับ ก็จะมี ท่านอำนาจนะครับ ท่านอำนาจก็เป็นทีมงานเลขาของท่านสว ดวงอันทชัยนะครับ ซึ่งเป็นสนช.